ทีละก้าวกับพระเยซู สิบห้า กรกฎาคม ลูกรัก อย่าเป็นกังวลถึงวันพรุ่งนี้ นี่ไม่ใช่คำแนะนำ แต่เป็นคำสั่ง เราได้แบ่งเวลาให้เป็นวันและคืน เพื่อลูกจะสามารถจัดการชีวิตของลูกทีละเรื่องและรับมือกับมันได้ พระหรรษทานของเราเพียงพอสำหรับลูก แต่ก็เพียงพอสำหรับวันต่อวันเท่านั้น เมื่อลูกเป็นห่วงอนาคต ลูกได้นำปัญหาของวันอื่น มากองรวมกันไว้ในวันเดียว ลูกรัก ลูกรู้ไหมว่าแต่ละวันของลูกนั้น เราได้กำหนดไว้ เสมือนหนึ่งกรอบรูปที่บอบบางและมีขีดจำกัด ภาระที่หนักเกินกว่ากำลังของลูกจะรับได้ในแต่ละวันนั้น ทำให้ลูกเหนื่อยล้า สงสัย และมึนงง เราไม่เคยมีความตั้งใจที่จะให้ลูกต้องแบกภาระหนักเช่นนั้นเลย ลูกรัก จงวางใจเรา และผลักความรู้สึกที่หนักอึ้งของภาระเหล่านั้น ให้พ้นจากลูกโดยเร็ว ความคิดกังวลจะวกไปวนมา และสับสนอยู่ในสมองของลูก แต่การวางใจเราจะทำให้ความคิดของลูก กลับมาสู่การประทับอยู่ของเรา ขณะที่ลูกยึดมั่นในความเชื่อของลูกที่มีต่อเรา ความเชื่อนั้นจะเขย่าความกังวลใจต่างๆ ให้หลุดออกไปทันที ลูกรัก จงเบิกบานใจกับการประทับอยู่ของเราเสมอๆ ด้วยการวางใจเราตลอดเวลา ข้าแต่พระบิดาเจ้าสวรรค์ โปรดทรงช่วยให้ลูกเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ตามแนวทางที่พระองค์ทรงวางไว้สำหรับลูก โปรดทรงช่วยให้ลูกกระทำตามหน้าที่ในชีวิตของลูกอย่างครบสมบูรณ์ เพื่อลูกจะได้บรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่เหมาะสมสำหรับลูกด้วยเทอญ ข้าแต่พระจิตเจ้า พระผู้เป็นที่รักแห่งวิญญาณ ลูกขอกราบนมัสการพระองค์ โปรดส่องสว่าง นำทาง เป็นพลัง และความบรรเทาของลูก โปรดตรัส และรับสั่งสิ่งที่ลูกต้องทำ ลูกสัญญาจะปฏิบัติตามพระประสงค์ทุกประการ และยินดีรับทุกสิ่ง ที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดแก่ลูก ขอเพียงให้ลูกทราบพระประสงค์เท่านั้น อาเมน
ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ลูกเชื่อพระองค์ ด้วยพระวาจาเที่ยงธรรม ลูกเชื่อยืนยัน จริงใจ ลูกเชื่อพระองค์ตรงใจ ลูกเชื่อในพระองค์ ลูกวางใจในพระคุณ เพิ่มพูนไว้ใจ โปรดทรง เมตตาการุณ ให้ ลูกอุ่นหัวใจ ความทุกข์ ยุคเข็ญกังวล โปรดดล ให้ห่างลูกไกล ลูกวางใจใน พระคุณ ลูกเพิ่มพูนไว้ใจ ลูกรัก พระองค์ทรงชัย ลูกรัก พระองค์ โปรดทรง บำรุงจิตใจ ให้รักแต่พระองค์ โปรดเผา ลูกด้วยไฟรัก ให้ ลูกร้อนรัก พระองค์ ลูกรัก พระองค์ทรงชัย รัก แต่ใน พระองค์ โปรดทรง บันดาลลูกให้ อยู่ใกล้ พระองค์ เมตตาให้ลูกมั่นคง ยืนยงใน พระคุณ ให้ลูกมีใจ เพิ่มพูน เทิดทูนความรัก พระองค์ โปรดทรง บันดาลลูกให้ อยู่ใกล้ชิด พระองค์